ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในปลูกสวนปลูกผักตอนอัปเดตแล้วนะครับ ก็คือบอกได้เลยนะว่า พี่นิวไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เพราะว่า 99 วันก็อัปเดตนะครับ ทำให้พี่นิวต้องไปฟ้องเพื่อนเลยนะครับ อ้าวไม่มี ไปเก็บของเพิ่ม บอกว่าเงียบ ไอ้นี่นี่ อยากบอกว่า ไอ้อันนั้น เราสามารถเอาอันนี้ไปได้นะ มะพร้าวเอาไปใส่ได้ ต้องได้แล้ว ขอร้องแหละ ต้องได้เถอะ โอ้ ได้ ก็บอกได้เลยว่าต้องการของเป็นจำนวนมากเลย ก็บอกได้เลยว่าเกือบโดนพ่อตีเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืน ใช่ครับเกือบโดนพ่อตีเลยครับตอนกลางคืน 3 ทุ่มก็ล่อ โอแอนการ์เด้นก็ล่อไป3 ทุ่มแล้วนะเนี่ย ยังต้องมาล่อไปอีก หลายทุ่มเลยนะครับ ก็คือผมนอนหลับ ไปเลยนะฮะ ก็คือไม่ตื่นเลย แล้วผมก็มีอาการปวดหัวแล้ว ซึ่งเป็นเพราะอะไรไม่รู้ สงสัยน่าจะ เล่นเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใส่เลย
เอาใส่แล้ว
เอามะพร้าวมาใส่ก็ได้นะมะพร้าวใส่ได้ ตอนนี้300แล้ว ผมปลดล็อกอะไรสักอย่าง จริงด้วย ว้าวสวยขึ้นเลยครับ คนดู เก็บของเลย หนักกูโดนพ่อตีกับพี่แมวด่านี่แหละ เรื่องนี้จะมาโทษพี่นิวว่าพี่นิวนอนดึกไม่ได้นะครับเพราะว่าก็มีคนทำให้พี่นิวนอนดึก ตอนกลางคืนถามว่าขาดทุนหรือ คุ้มครับขาดทุนครับ มา ที่นี่แหละโอ้ จะ500แล้ว อันนั้นผม มานี่ เออ จะเก็บทุกๆอย่างไปใส่ตรงนั้นเลยอย่า ของอะไรมาขายก็ไม่รู้ เมื่อคืนมาสเตอร์สีแดงขายน้อยมากเลยครับคุณดู ใช่ครับมันขายน้อยลงอ่ะ มาสเตอร์สีแดงขายน้อยลงอ่ะ ทุกคน โอเคมาสักที ใช่ของตรงนี้จะมาตอนนี้เลเวล5ได้เวลาผมวางบ้างครับ ผมมีอยู่7อัน แต่วางในสวนได้แค่5ครับ งั้นเดี๋ยวเราวางไปเลย ดู ก็ยังมีอยู่นะของเก่าๆ ก็บอกได้เลยว่าต้องการของเก่ากับของใหม่เพียบแน่นอนเลย เพราะว่า อันนี้ก็เหมือนถั่วนั่นแหละครับ แต่ไม่ค่อยเหมือนแต่มันอยู่ด้านล่างนะครับ ของถั่วอยู่ด้านบน แต่อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับทำให้เราซื้อง่าย เลยนะครับ ง่วง และแถมเราต้องรอเวลาอีกนะครับ ยิ่งเราทำได้อันนี้เยอะมากเท่าไหร่ เวลาตรงนี้ก็จะเยอะมากเท่านั้นครับ ไม่แน่ใจว่าออกแล้วแต้มสีอันนี้ยังจะอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผักผลไม้ไปใส่เพิ่มนะครับ ก็มีจาก ของเดิมเพียบเลยนะครับ การรู้เปล่าว่าผมได้ 1% ผลไม้ 1% ไง ของในกล่องอ่ะ อย่าลืมเตรียมผลไม้มาใส่ตรงนี้นะ เอานอน ค่าเหลือเอาอาหารให้พวกนั้นด้วยแล้วกัน 3 2 1หมดเวลา โอ้ได้เลย จึก อ้าว ฟังผมร้องหิวข้าวแล้วคนดู อันนี้ร้องจริงด้วยนะ ไม่ได้ร้องปลอมด้วยนะ ขายเลยครับคนดู แล้วผมก็ลืมไปดูนะว่าในไข่มันมีอะไรบ้าง ก็ เอาลูกมะพร้าวมาใส่ได้นะ อย่าลืม ได้งี้ใช่ไหม อ๋อมีของตามนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ขอเอานมออกเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นแล้ว ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ขายไปเลยครับคนดู ขายไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว เอาติดตัวไว้ก็ลกนะครับ มดแดง มดแดงยังใช้อยู่ ใช้อยู่ อันนี้เลตเตอร์ผมนี่หว่า อันนี้เกลือ ไม่ได้ อันนี้ฮอทดอก ใครเข้ามา มารับแอดครับ รับแอด อย่างที่ทุกคนรู้พี่นิวไม่ยอมรับแอดใครโดยที่ ไม่ได้คิดอะไรก่อน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะครับถ้าจะมาขอแอด ก็ต้องพิมพ์บอกกันก่อนนะครับ ถึงจะแอดให้ โอ้ย ผมออกทำไมเนี่ย นู่นเลยต้องการอันนี้เอาไปใส่ยัง อยากเห็นต้น1%ป่ะ มาตาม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 มา หลังบ้านหลังบ้าน
นี่เหรอต้น1%
ใช่ และดอกมันกำลังออกด้วย ดอกมันก็หน้าตาแก้วมังกรสักหน่อย สงสัยอันที่ปลูกอันแรกอันนี้ ที่เป็นหัวไชเท้าสามารถเกิดได้แบบอันนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาปลูกซ้ำโอ้ดี ดีขนาดไหน โอ้200เองคุณดู300จะ400แล้ว มีมะพร้าวเหลือไหมครับ มะพร้าวจำเป็นมาก จะเอาแบบไม่ติดอีเวนต์ไปให้ก็ได้ด้วย เก็บมะพร้าวต้นที่2ด้วยนะ ทำไมไม่ใช้ที่เก็บอ่ะ ตัด กระโดดขึ้นนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
กระโดดน้ำกระโดดน้ำต้นไม้
เจ็บอ้อ
แล้ว
กระตุก ตุกมากเลย เอาไปใส่เลย แป๊บนึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอามา ก็ หยาบในช่อง ในช่อง เมืองไทย ใช่ สับปะรดก็ได้ นี่นะมีสับปะรดอยู่ ตอนนี้ของจะได้หรือเปล่ามาดูกัน ขาดอีกไม่กี่อันเอง ไม่ได้อ่ะ งั้น จามาเตอร์สีแดง โอ้ยไม้โทรศัพท์ พอจริงด้วย ลาวา ในส่วนนี้เลยแล้วกัน ส่วนนี้กับส่วนหนึ่งโคตรโล่ง ส่วนหนึ่งกับส่วนสองเนี่ยโล่งแน่นอน เราปลูกของใหม่ๆเพียบ เลเวล 5 ตอนนี้เลเวล 6 แล้ว ต้องการเลเวล 7 ต้องการเลเวล 10 ก็บอกได้เลยว่าต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นะ สำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บาย